โอเคสวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ Pingpong Sport ครับ วันนี้จะมาลองจับไม้ตัว WPM นะฮะ หรือแบรนด์ Y Paymore ตัวนี้เป็นตัว Extreme นะครับ ผมเป็นคาร์บอนไฟเบอร์โพลียูรีเทนความหนาแน่นสูง มาลองเดาะ feel ไม้เปล่าก่อน Sweet spot กว้างมาก เสียงแน่นดีจัง ยางที่จะมา test วันนี้นะครับ จะเป็นตัว Miss P ทั้งดำและแดงเลย โดยที่สีดำจะเป็นตัว hard และสีแดงจะเป็นตัว soft fore ดำ back แดง โอเค เดี๋ยวไปประกอบยางกัน สีแดงจะเป็น P soft ส่วนสีดำจะเป็น P hard <laughs> ชอบ feel ตอนกรีดซองสุญญากาศอ่ะ มันมีลมออกมาดังฟรี แล้วอ้อมหยิบตาชั่งที่อยู่บนโต๊ะพี่ให้หน่อย อยู่ตรงหน้าจอพี่ ขอบคุณค่ะ พี่อยากลองชั่งน้ำหนักตัว hard กับตัว soft ดู โอเค ไหนๆก็แกะแล้วเนาะ ตัว hard สีดำน้ำหนัก 64.1 641 ส่วนตัว soft สีแดงน้ำหนัก 614 เลขโต๊ะด้วย สีดำ641 สีแดง 614 นะครับ เป็นฟองน้ำ max ทั้งคู่นะครับ หน้ายางกับฟองน้ำรวมกันประมาณ 3.9 มิล 3.8 3.9 ราวๆนั้น แปะสีแบ็คแฮนด์ก่อน แปะสีแดงกัน ใช้กาวซันเวยเจ้าเก่า แปรงทาสะดวกดีครับ ไม่ต้องคอยหาฟองน้ำให้มันยุ่งยาก ชิบ เห็นไหมทาง่ายและเรียบด้วย ไปทายางดำแล้วค่อยไปทาไม้ เพราะไม้มันแห้ง มันแห้งง่ายอยู่แล้วไม่ต้องใช้เยอะนะครับ เนื้อกาวมันค่อนข้างข้นเลยนะ หรือถ้าใครอยากผสมน้ำก็ได้นะ เพื่อความสบายใจ ผสมน้ำไม่ผิดนะครับ แต่สักแบบว่า 4-5 หยดอะไรเงี้ยครับ หยดน้ำเข้าไปแล้วก็แกว่งๆหน่อยให้มันผสมกับตัวกาว เพราะว่ากาวมันเป็นกาวปลอดสารระเหยนะ เป็น water base นะครับ ใช้น้ำเป็นตัวทำละลาย เพราะงั้นเติมน้ำเข้าไปไม่เสียหายนะครับ ผมจะชอบเตรียมแหนบไว้นะ เวลามีอะไรแปลกๆหล่นไปก็หนีบออกมาเลย บางครั้งทาเสร็จอะมียุงมีอะไรบินมาเกาะอย่างเงี้ยก็แหนบพร้อมหนีบ ต่อไปตัวไม้นะครับ 890 ไม้น้ำหนักสวยเลย 89.0 นะครับ ไม่รวมซีลเพราะว่าแกะออกไปแล้ว ผมชอบหน้าไม้แบบนี้ว่ะ มันทากาวง่ายดี หน้าไม้บางยี่ห้อบางรุ่นก็ทากาวยากไปนิดนึง แต่อันนี้คือทากาวง่ายเลย โอเคเสร็จแล้ว รอแห้งทีนี้ เนี่ยเวลาแปรงมันมีเศษกาวอะไรแข็งอยู่ก็เอาแหนบหนีบออกได้ มันก็จะช่วยให้แปรงเราใช้ได้นานนะครับ ถ้ามันมีเศษอะไรติดอยู่ที่แปรงมันก็จะทาไม่ค่อยสวย ประกอบด้านสีแดงเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาลองดูสิ่งที่บางคนอยากรู้นะครับว่ายางเนี่ย ตอนยังไม่ตัดมัน 614 ใช่ไหม ตัดแล้วเนี่ยน้ำหนักมันเพิ่มมาแค่ไหน 134.8 นะครับ 134.8 โอเค ตอนนี้แปะยางครบ2ข้างแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเช็คน้ำหนักดูอีกทีว่าไม้รวมยาง2ข้างเนี่ยเท่าไหร่ 182.3 นะครับผมอันนี้รวม side tape 183.4 แกะพลาสติกออกข้างสีแดง 182.5 แกะพลาสติกข้างสีแดงออกนะครับหายไป 0.9 แล้วก็แกะพลาสติกข้างสีดำออกจาก 1825 1816 ก็คือพลาสติกเนี่ย 0.9 กรัม 1 กรัมมาแหละง่ายๆผมเดี๋ยวขึ้นเป็นตารางไว้ให้ดูว่าก่อนแปะแดงและแปะดำเนี่ยน้ำหนักเปลี่ยนไปแค่ไหนไป โอเคเคลียร์ไปมาลองลูกปิงปองชึบนี่ลอง feeling แบบไอ้นี่เลยนะเรียวๆเลยนะเพิ่งแปะเสร็จเมื่อกี้นะ เอ้ย หูตึงว่ะ จิกลูกดีมาก มาลองดูสีแดงนะครับข้างนี้เอามือจับสิ นิ่มกว่า นิ่มกว่าไม่เยอะนะ ตัว soft กับตัว hard เนี่ย ตัว soft นิ่มกว่านิดนึงเอามาลองดูว่าเอาลูกเดาะเนี่ยรู้สึกได้ไหม นิดนึงครับ นิ่มกว่าเล็กน้อย โอเคเดี๋ยวเย็นนี้ไปลองตีดูกันไป
Be here, kid. You gotta just go for it. Don't think about what comes after.